กำลังจะ รังสรรค์คินเชกิให้พี่ๆแฟนคลับ นี่หนูซื้อสติกเกอร์มาน่ารักไหมหนูมีอันนี้ด้วยหนูอวด น่ารักมาก เอเชียขอบคุณ นี่น่ารักมาก ดูแลให้ดีนะคะพี่ๆ
ตามมาเจอเธอ ก็เลยแอบส่งขนมส่งรอยยิ้มให้ แต่เธอนิ่งเกินมันแปลว่าไง ไม่รู้เลยตอนนี้ เธอมาคิ้วเลยโดนตกอยู่ทุกวันมาทำไม่รู้เธอไม่ชี้ ใจมันเริ่มร้อนไม่มาอ่อนเลยละกันหลอกฉันให้ตกหลุมรักแล้วเดินจากไป แต่มั่นใจแล้วว่าน่ารัก
พระเอก MV ค่ะพระเอก MV
พระเอก MV พระเอก MV
ใช่ใช่พระเอกเป็นพระเอก MV
รักนะครับรักนะครับ
ไม่รักครับไม่รักครับ
ชอบครับชอบครับ
ไม่ชอบครับ
จีบครับ
ไม่จีบครับ
ฉันชอบเธอก็ไม่มั่นใจอีกว่าเธอจะชอบฉัน ก็เลยว่ามันต้องมาถามว่าจะรักกันได้ไหม
มีบูธรอบแรกก็ถือว่าดุเดือดมากๆคือเหมือนหนูมาบูธแล้วหนูยังไม่ได้คุยกับกล้องเลยอะคุยกับแฟนคลับเยอะมากจนไม่ได้คุยกับกล้องเลยอะ
วันนี้นะคะ เป็นวันเปิดตัวเพลงของเรา มั่นใจแบบไม่มั่นใจ ก็คือว่ามี2 center ด้วยกัน น้องแพมกับเมเปิลนั่นเองหนูว่าทุกคนตื่นเต้นกันมากแน่เพราะพวกหนูก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วครั้งนี้โชว์ครั้งแรกของเพลงเนี้ย หนูแบบอยากให้ทุกคนแบบติดตามกันนะ แล้วคอยเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ และมั่นใจว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้แน่ๆด้วย เพลงมันน่ารักมาก
ตอนนี้หนูก็มั่นใจแบบไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะตอนนี้เราจะได้ขึ้นโชว์แล้ว ก็หนูก็กลัวมากว่าจะทำผิดพลาดหรือเปล่า แต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดรอชมนะคะ
ก็ซิงเกิลใหม่ก็วันนี้ไฉไลพกความสวยความน่ารักกันมาเต็มที่ค่ะ ไม่รู้ว่ามั่นใจหรือว่าไม่มั่นใจแต่ว่าหนู มั่นใจมากๆว่าพี่ๆจะต้องชอบเพลงนี้ของพวกเรามากๆแล้วก็ความน่ารักของ center ทั้งสองคนในเพลงนี้ก็จะต้องไปมัดใจพี่ๆได้แน่นอน หมอลำนะคะ โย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 
เย้วันนี้นะคะก็ถึงวันที่เราได้เปิดตัวเพลงใหม่ที่ชื่อว่ามั่นใจแบบไม่มั่นใจนะคะ ก็เป็นซิงเกิลที่น่าติดตามมากๆ เพราะว่าซิงเกิลที่แล้วเนี่ยเป็นซิงเกิลที่เราเต้นกันหนักหน่วงแล้วก็มีความเท่มากๆ แต่ว่าเพลงนี้เป็นความน่ารักนั่นเองนะคะ แล้วหนูก็ทำทรงผม twintail ด้วย ถ้าถามความรู้สึกรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนนะคะ รอติดตามผลงานของพวกเราทุกๆเพลงเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับมินและก็ member ทุกคนนะคะ อยากให้เห็นความน่ารักของพวกเราเยอะๆแล้วก็รักพวกเราเยอะๆนะคะ
คือหนูตื่นเต้นมากๆ เพื่อนๆ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ ครั้งนี้ก็เป็น center ครั้งแรกด้วย ก็กดดันมาก เมื่อคืนแทบจะนอนไม่หลับเลย แต่ความหมายเพลงนี้นะคะ ก็หมายถึงว่าเราก็มีความมั่นใจในตัวเราว่าเราน่ารักพอ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจอยู่ว่าพี่คนนั้นหรือว่าคนคนนั้นเขาจะชอบเราหรือเปล่า แต่วันนี้มั่นใจ 100%แน่นอน ก็ฝากทุกคนติดตามเพลงมั่นใจแบบไม่มั่นใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก support เพื่อนๆ ฝาก support พวกหนูด้วยค่ะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆ แบบตลอดเลย มาให้กำลังใจตลอด วันนี้ก็แบบดีใจมากๆ ที่ได้เห็นทุกคนค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อันนี้งูทางมะพร้าวไม่มีเลย อันนี้งูอะไรงูหลาม รัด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 นี่ใช้ผมรัด
ผมเยอะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มา ฟังเพลงใหม่กันนะคะ แล้วก็เป็นงานเปิดตัวของเพลงมั่นใจแบบไม่มั่นใจนะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เมเปิลกับแพมนะได้เป็น center คู่กันนะคะ ก็พูดถึงเรื่องชุดนะคะ ก็จะเป็นธีมสีแดงขาวนะคะ ก็มีความน่ารักปนเซ็กซี่ขี้เล่นนิดนึงนะคะ ใช่ก็ความหมายของเพลงก็จะแบบประมาณว่ามั่นใจแต่ว่าก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบเธอจะชอบเราหรือเปล่า <laughs> ยังไงก็ไปฟังกันได้นะคะบนที่ stage นะคะ ไปดูกัน
ตื่นเต้นค่ะหนาวด้วย ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเอ้ย ก็ตื่นเต้น <laughs> เป็นไบโพล่าปะตื่นเต้นแล้วก็แอบคาดหวังว่าทุกคนจะร้องเพลงเราได้แล้ว ปล่อยไป 2 วัน แล้ววันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะเต้นได้ ยังไม่เคยโชว์
ไม่รู้ว่าเธอชอบคนน่ารักน่ารักแบบใด ไม่มั่นใจแบบไม่มั่นใจมาเลยตอนนี้ ก็คิดว่าสักประมาณหนึ่ง มีคนแอบส่งดอกไม้ส่งของขวัญให้แต่แบบว่าใจยังไม่ชอบใคร ก็เลยนั่งเหงาไปวันๆแต่ดัน spark มาเจอเธอ ก็เลยแอบส่งขนมส่งรอยยิ้มให้ แต่เธอนิ่งเกินมันแปลว่าไง ไม่รู้เลยตอนนี้ เธอมาคิ้วเลยโดนตกอยู่ทุกวันมาทำไม่รู้เธอไม่ชี้ ใจมันเริ่มร้อนไม่มาบอกเลยละกันหลอกฉันให้ตกหลุมรักแล้วเดินจากไป แอบมั่นใจแล้วว่าน่ารักพอแต่ไม่รู้จริงๆว่าเธอชอบกันไหมไม่มั่นใจแบบไม่มั่นใจทำไมเป็นอย่างนั้น อย่าเข้าไปบอกว่าฉันชอบเธอก็ไม่มั่นใจอีกว่าเธอจะชอบฉัน ก็เลยวันมันต้องมาถามว่าจะรักกันได้ไหม
วันนี้นะคะก็เป็นวันเปิดตัวเพลงมั่นใจแบบไม่มั่นใจนะคะนี่ชุดใหม่ พูดถึงเพลงใหม่ดีกว่า ก็เป็นเพลงสไตล์แบบฟังง่ายๆเป็นเพลงป๊อปน่ารักน่ารักนะคะรู้สึกว่าเหมือนภาคต่อเพลงน่ารักแบบใดเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าเธอชอบคนน่ารักน่ารักแบบใดใช่ไหมแต่ว่าอาจจะน่ารักแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่างานวันนี้ก็ขึ้น stage ไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกสนุกมากๆเลย แล้วก็แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมากนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ฝากเพลงมั่นใจแบบไม่มั่นใจเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็มาเต้น challenge กันได้เพลงนี้เต้นง่ายมากๆเลยนะคะ เย้
ไม่รู้ว่าเธอชอบคนน่ารั น่ารักแบบใด เลยมั่นใจแบบไม่มั่นใจมากเลยตอนนี้ ก็คิดว่า
อุ้ยคนมาเยอะมากแฟนคลับ
ใช
The Glass Girl เยอะมาก 400-500 คนเลย
่ จริงๆแล้วคือแบบว่าตื่นเต้นมาก แล้วก็เจอทุกคนแบบมาหาเราคือแบบดีใจมากๆ มีความสุขมากวันนี้อะค่ะ
ใช่แล้วก็
แล้วก็
ของรางวัลของพวกเราก็มีเยอะแยะมากมาย คือแบบเราชอบ moment ที่แบบว่าแฟนคลับเขาดีใจอะแบบว่าเฮตอนที่แบบเขาได้ของขวัญได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยที่เราลุ้นนะที่เราจับ
ใช่ อืม ใช่ ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ รอลุ้นโอกาสหน้านะคะ
ค่ะ
เย้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไป ก็ครั้งนี้นะคะ เป็นเพลงที่หนูเป็น center ครั้งแรกก็หนูอะตั้งใจแล้วก็เต็มที่มากๆ จริงๆ คือแอบกดดันมากๆเลย แต่ว่าเหมือนพอเราได้ทำอะไรเต็มที่แล้วได้ฝึกฝนได้อะไรอย่างงี้ แล้วก็ performance วันนี้ออกมาดีด้วย MV ก็ดีก็คือรู้สึกดีใจมากๆอะค่ะ
ใช่
ใช่
ก็หนูก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะคะ คือรู้สึกว่าเหมือนเป็นอะไรที่มันเหมือนฝันมาก เพราะเราไม่เคยคิดว่าเราอะจะต้องมาเป็น center อะไรอย่างเงี้ย คือไม่เคยคิดไม่เคยคาดหวัง แล้วก็ไม่เคยอยากจะเชื่อว่าเอ้ยตัวเองจะทำได้
แต่ตอนนี้ทำได้แล้วเย้
ทำได้แล
เราเก่ง้ไหมคะทุกคน
ว ดีใจ
เราเก่ง
บ๊ายบาย